สวัสดาคลิป
สวัสดีครับ
วีนั้น
วันนี้
พอละ
อ๋อคือนอนน้อย <laughs> วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน
วันนี้ไปตีกะหรี่ครับ
ไม่ใช่วันนี้ไปไหน
วันนี้ไปเที่ยวนอกสถานที่ครับพัทยา
วันนี้ไปพัทยา เดี๋ยวถามนี่ดีกว่า วันนี้เราไปไหนครับวันนี้เราไปไหน
เอาวันนี้เราไปไหนเราไปเชียงใหม่กันค่ะ
ไปเชียงใหม่
เราก็มาถึงนะครับพัทยาครับผมครับต้องขอบคุณพี่บอยและ Mr. Bear Bangkok ด้วยนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ครับ
เข้าไปดูเลยไหม
เข้าไปดูเลยครับผม
มา
โอเคครับผมมาถึงแล้วครับที่อาจจะเห็นว่าเป็นเหมือนสระว่ายน้ำครับไม่ใช่นะครับบ่อน้ำทิ้งนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
พูดเล่นนะครับเป็นสระว่ายน้ำครับจะมีปาร์ตี้นะครับคืนนี้ครับผม
โอ้โห
ส่วนบ้านภายในจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูเลยครับผมบุคคลสำคัญนะครับ ไม่มีพี่บอยไม่เกิดทริปนี้นะครับผมต้องขอบคุณมากครับ
ห้องพื้นที่ใหญ่มากแล้วก็จะมีเตียง
มีเตียงตรงนี้
นอนกันได้หลายคนยิ่งนอนยิ่งอบอุ่นฮะ เตียงเล็กแต่อยู่กันเยอะยิ่งอบอุ่นฮะต้องนอนเบียดกัน
บิ๊กครับผม
ใช้มันยังไม่พูด
วันนี้เมียมาไหมครับผม
โอ้ยเมียตายฮะ เป็นไรครับ อ๋อเป็นไข้หวัดใหญ่ๆครับ
ได้ข่าวว่าเมียหลับไปแล้วไม่ตื่นเลย
ตอนเที่ยวสุดท้ายผมก็สงสารเขาอะผมเลยเอามืออุดจมูก กับบีบคอ
ทำไมโหดร้าย
มือซ้ายจมูกมือขวาบีบคอแม่งฟื้นฟื้นฟื้นแม่งฟื้น ไม่ได้พี่รักเมียมากเนี่ยพี่ยังจำใจไม่ได้แล้วตอนตายใช่ไหมร้องไห้ทั้งวันเลยดีใจ
เดี๋ยวขัด เอาเลย
ใส่ไงอ่ะ
มาเป็นแนว
กรีดกรีดใหญ่เลย ไปบ้าง ไปนมห้อย
เดี๋ยวซื้อ
ไปแล้วไปแล้ว สบายใจ สบายใจ
ไม่รู้ตัว
หมด เสื้อผ้าหมด ความหงดิความหงดิ ไอ้เด็กของ
ล็อกเลยล็อกเลย
หมีอะไรขนไม่มี
หมีเล่นหวย
เดี๋ยว
ร้องยังไงให้ดูฟินเป็นภาษาแต่ละคนเลือกภาษามา ร้องยังไงให้ดูฟินที่สุดเอาคนแรกเริ่มจากคนนี้
แม่ดูอยู่แม่
อะไรครับผม
ร้องยังไง
ดูหน้าพี่บอยดิพี่
แม่ก่อนเดี๋ยวก่อนหน้าพี่นพแหละหน้าพี่นพเยอะหมดแล้วเนี่ย ยืนแบบนี้นะ
เออ
มันแป๊บนึงสิ
สอง
ใครที่ไหนวะ
หนึ่งสอง ฮะ แต่ละคน
พี่แม็กซ์เหรอฮะ
โอ้ เย็ดเป็ดโอ้ย
โอ้ my god oh my god
โอ้ยท่านี้เลิศว่ะเหมือนปลาประยูนเลย
ยุถูกกินแก เยี่ยซื้อร้านไหนวะแบบร้าน เฮ้ยวันนี้ใครไม่รั่วถือว่าอ่อน
ผมไม่เคยรั่ว
ไหนวะ
ผมไม่เคยรั่วเลย
ไปอยู่ทำไมคนเดียววะน่ะ
กระเป๋าเสื้อผ้าพี่
ต้องถามโอ๋อะเพราะว่า
อย่าบอกนะโอ้ลืมมาเฮียเลยนะ โอ้ โหเห็นกระเป๋าพี่ว่าสีแดง
กระเป๋า อาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าจะไปกันแล้ว ใช่
อะไร มองหน้าผมทำไม
กระเป๋าเสื้อผ้ากูอยู่ไหน
ถามโอ๋ผมก็เดินมาถามโอ๋
เอาเร็วๆกันเข้าโอ้
จะแกล้งทำไม มาผมรักพี่ยอดผมมาเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแกล้งกู
ดูเฮ้ย แม่ง จับได้เอ้ย โอ้
เดี๋ยวก่อนเขาหลังมึงก็เตรียมกูก็ได้
หน้าเสียแล้ว